คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตข่ายกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันพุธที่ 24 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับของอังกฤษ คู่ระหว่างไบรตันครับ ซึ่งอยู่ที่ 6 นะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลอยลำเข้าไปแล้วครับ อยู่อันดับที่ 1 นะครับ เตะกันที่สนาม MX Stadium ในบ้านของไบรตันในเวลาตี 2ของค่ำคืนวันนี้ครับ ซึ่งวันนี้ไบรตัน ก็อยู่อันดับ 6 นะครับ ถ้าได้อีก 3 แต้มก็จะเป็น 64 นะครับ ก็ไล่ไม่ทันลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับ ตอนนี้นะครับไปดูทางด้านเจ้าบ้านเลยครับไบรตัน นะครับ ของกุนซือโรเบโตเดชาบี้ครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกเสียจากเจเรมี่ ซาเมียนโต ยาคุบโมเดอร์ โซโลมอน มาร์ชกับตาริกแรมเตครับสี่แข้งเดี้ยงหน้าเดิมๆครับซึ่งยังไม่หายดี ส่วนทางด้านของโรเบิร์ตซันเชสไม่มีชื่ออยู่ในทีมคืนนี้ครับ คาดว่าเดซบี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีอีแวน เฟอร์กูสันออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ รับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับ มาดูทางด้านทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป 1-0 เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บและโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกเสียจากนาธานอาเก้ครับที่อาจจะต้องเช็คความฟิต อีกครั้งว่าทันลงช่วยทีมหรือไม่ คาดว่าเป๊ป rotation นะครับในระบบนี้นะครับ 3-4-3 แน่ๆครับโดยมีริยาดมาเลสฮูเลียนอัลบาเรส กับโคพาลเมอร์ เป็น3ประสานแดนหน้าครับ คอยล่าตะข่ายและใช้แควินฟิลิปกับฟิลโฟเดนผนึกกำลังกันนะครับคุมจังหวะแดนกลาง วันนี้เออร์ลิงฮาแลนด์น่าจะ พักนะครับน่าจะพักเพราะว่าทีมลอยลำเข้าไปแล้ว นะครับ มาดูทัศนะและฟันธงครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รับแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับเรียบร้อยหลังเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป 1-0 ครับก็ทำให้อีก 2 นัดที่เหลือไม่ต้องซีเรียสมากครับ และเตรียม rotation ให้โอกาสแข้งกำลังเสริมได้มีโอกาสฉายแสงกันบ้างครับ อย่าคาดหวังว่าจะได้เห็นตัวหลักออกมาโลดแล่นกันเหมือนทุกทีครับซึ่งทางด้านเป๊ปน่าจะเลือกรักษาสภาพร่างกายของตัวหลักไปนะครับ บทนัดชิง FA ครับกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่รอเขาอยู่ในเดือนหน้าครับ สอดคล้องกับเจ้าถิ่นไบรตันยังลุ้นอันดับที่ 5 ได้อยู่ครับ ฉะนั้นเกมที่มีอยู่ในมือมากกว่าทีมอื่นต้องทำให้ดีที่สุด ซึ่งมั่นใจว่ากุนซือโรเบโต เดแซร์บี้เล็งเห็นจุดนี้แน่นอน แถมนี่จะเป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายในฤดูกาลนี้ครับ ยิ่งทำให้พวกเขาต้องเน้นเป็นพิเศษ นะครับ วันนี้ ขอ เซียนนอครับเซียนนอขอฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับไบรตันครับ วันนี้เซียนนอใครออกทีเด็ดไปแล้วครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไป วันนี้เซียนนอใครต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ